วันนี้มีการติดตามนะครับ ว่า หลังจากปลูกทุเรียนโดยใช้ RD 2551นะครับ ลด นะครับ อัตรา ประมาณ 5 ซีซี นะครับ หรือว่า 1 ฝาในนะครับ ต่อน้ำ1บัว หลังจากปลูกนะครับ หลังจากปลูกไปได้ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์กว่าๆนะครับ ต้นทุเรียนก็ แตกใบอ่อน ได้ดีนะครับ ปลูกมาหลายวันแล้ว นะครับ มี วัชพืชมาพันนะครับ นี่นะครับ 100%เลยครับท่านผู้ชม ที่เรา ทำการลง คลิปไปนะครับ ว่า วิธีปลูกทุเรียน ปลูกแบบนี้นะครับ โดยใช้ RD 2551 เป็นสารสำคัญ ในการดูแลนะครับ ส่วนทุเรียน ที่ปลูก ไปเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ทุเรียนดินเหนียว ปลูกยากนะครับ พื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อำเภอตรอนค่อนข้างร้อน ไม่ใช่เป็นพื้นที่ ชุ่มเย็นนะครับ เป็นพื้นที่ที่เขาทำพืชไร่ นาข้าวกันนะครับ หลังจากที่เราทดลอง โดยการใช้ RD 251ดูแลนะครับ ก็มี ผล การใช้นะครับ ออกมา น่าพอใจนะครับ เราใช้ RD 251เพียงตัวเดียวนะครับ ในการดูแล นะครับ โดยการหยอด ทุก 15 วันนะครับ หยอดโคน เราก็มีการหยอด อัตรา ประมาณ 100 ซีซีต่อน้ำ1ขวด บีบนะครับที่โคน เท่ากับว่า 1 ขวด ได้ประมาณ 10 ไร่นะครับ ไร่ละ 50 ต้น ก็ 500 ซีซีพอดี ตกต้นละประมาณ 1 ซีซี อย่างที่เคยบอกไปนะครับ กำลังเจริญเติบโตดีนะครับท่านผู้ชม เราจะปล่อยนะครับ ให้วัชพืชขึ้นคลุมนะครับ คลุมดินนะครับ 3 เดือนเราก็จะมีการพรวนดินให้บ้างนะครับ เห็นไหมครับ แตกใบอ่อนดีมาก สำหรับ RD2551 ได้ผลดีแน่นอนนะครับ ในคลิปก่อนเราใช้การพ่นนะครับ พ่นที่โคนนะครับ ทดลอง จะได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เราก็มีการปรับวิธีการใช้ให้เข้ากับสถานการณ์จริงนะครับ เพราะแรงงานหายากนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราเดินหยอดค่อนข้างที่จะใช้คนค่อนข้างเยอะนะครับ เราจึงมาเปลี่ยนวิธีนะครับ เปลี่ยนวิธีที่เหมาะสมนะครับ ก็คือการผสมลงไปในระบบน้ำนะครับ อัตราผสมลงไปในระบบน้ำนะครับ เราจะคำนวณให้ได้ ขวดละ 10 ไร่นะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นดินเหนียวแปลงหนึ่งนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 22 ไร่ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุก 15 วันนะครับท่านผู้ชม ทุก 15 วัน เราจะใส่นะครับ RD 2551นะครับ เราจะใส่ ทุก 15 วัน เราจะใส่ในระบบน้ำนะครับ 2 ขวด เท่ากับว่าพื้นที่ 20 ไร่ จะใช้ RD 2551ทุก 15 วัน 2 ขวด ใส่ในระบบน้ำนะครับ ทุก 15 วันเราก็จะมีค่าใช้จ่าย เพียง ขวดละ 600 บาทนะครับ ขวดละ 600 บาทก็ 1,200 บาท ต่อ การ ใส่ลงไปในระบบน้ำนะครับ ผลที่ได้นะครับท่านผู้ชม คุ้มค่านะครับ ปุ๋ยเราไม่ใส่ ยาฆ่าแมลงเราไม่ฉีด ยา กำจัดโรค เราไม่เสียเงิน นะครับ เนื่องจาก พอใช้ RD 2551นะครับ ใส่ลงไปในระบบน้ำ เราใส่ไปได้เพียง ครั้งเดียวนะครับ ไม่กี่วันเอง ใบอ่อนแตก นะครับ ทุกต้นเลยครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ขอแนะนำ ทุกท่าน นะครับ ที่มีพืช โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ใช้วิธีการ แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ รับรองว่าได้ผลนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ มียอดอ่อนแตก นะครับ นี่เลยครับ การเกษตร ต้องมีการ ทดลองและปรับ ใช้ เพราะการเกษตร บางครั้งเรา มีค่าใช้จ่าย นะครับ เราพึ่งแรงงาน แต่ถ้ามีวิธีการไหน ที่เราสามารถ ไม่ใช้แรงงานนะครับ โดยใช้ แบบนี้นะครับ คือ ใส่ RD 2551ไปในระบบน้ำ 20 ไร่เราใช้ 2 ขวด ขวดละ 10 ไร่ ทุก 15 วันครับท่านผู้ชม ต้นทุเรียน ก็จะได้ผล ดีนะครับ มีภูมิต้านทาน โรคแมลง ซึ่งเป็น ปัญหาสำคัญ นะครับ เราไม่ต้องมาเดินฉีดยา แก้โรครา ไม่ต้องมาฉีดยา ฆ่าแมลงนะครับ เห็นไหมครับ ให้ไม่กี่วันเองนะครับ แตกใบอ่อนออกมาแล้ว เมื่อก่อนจะทรงๆอยู่ เห็นไหมครับ RD 251นะครับ ขวดละ600 บาท 2 ขวด 1,200 ซื้อ 6 แถม 1 นะครับ ท่านใดที่มีกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์ร้านค้านะครับ ติดต่อซื้อราคาโรงงานได้ครับ 2 แถม 1 2 ลังแถม 1 ลัง และ 3 ลังแถม 2 ลังครับ มีโปรโมชั่น 2 โปรโมชั่น ช่วงนี้ติดต่อ ID Line นะครับ R เล็ก D เล็ก 2551 RD 2551 ID Line นะครับ หรือจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ ดร.กร สุขเกษม และช่อง ดร.กร สุขเกษมนะครับ เห็นไหมครับกำลังจะเป็นใบแก่แล้ว ดีมากเลยครับ วิธีการนี้นะครับ ยอมรับว่าเป็นวิธีการที่สะดวกแน่นอนนะครับ นี่นะครับกำลังแตกทุกต้นนะครับ ดีไม่ดีสังเกตนะครับวัชพืชนะครับ เห็นไหมครับ มียอดออกมาแล้วครับ ยอดเล็กๆนะครับถือว่า RD 2551ควบคุมสวนทุเรียนได้อย่างแท้จริงนะครับ ช่วงนี้ถ้าท่านใดมีสวนทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่จะออกดอกนะครับ ใช้ RD 251ฉีดที่กิ่งเลยนะครับ ดอกก็จะออกมาสมบูรณ์นะครับฉีดได้ทุกระยะเลยครับ ฉีดผ่าดอกได้ หลังจากนั้นถ้าติดแล้วนะครับ หรือเราป้ายสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ป้ายที่ต้น ขูดให้เป็นสีขาวสัก 2-3 จุดนะครับ สูงสักเมตรหนึ่ง และใช้เพียวๆเลยครับ ทาครั้งเดียวดอกจะไม่ร่วง ผลจะไม่ร่วง ดีไปจนถึงผลนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฉีดพ่นทุก 5 วัน 7 วันที่ดอกมีผลเราก็ฉีดผลนะครับ ขั้วเหนียวมาก ฉีดผลนะครับ ผลไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะปรับให้สมบูรณ์สม่ำเสมอเท่ากันนะครับ ส่งออกได้อย่างมีคุณภาพเพื่อเป็นการแข่งขันในตลาดเพื่อนบ้านนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม วิธีการที่ทางศูนย์ทดลอง RD2551 ของดร.กร สุขเกษมนะครับภายใต้การทำงานทีมงานมูลนิธินะครับ มีโดรน 3 ชุดนะครับ ไว้บริการเกษตรกร ช่วงนี้เทคโนโลยีเรามาเร็วเกินไปเกษตรกรค่อยๆศึกษางานที่เราแนะนำนะครับ งานของเราก็ค่อยๆปรับให้สมบูรณ์แทบทุกวันนะครับ เพื่อเป็นการทำงานให้สำเร็จ เกษตรคือความพยายามอดทนอย่างมุ่งมั่นทำให้สำเร็จนะครับ โดยอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์นะครับ สนใจนะครับ RD2551 คือ ID Line นะครับ หรือเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ดร.กร สุขเกษมนะครับ drgonsukkasem.com นะครับ หรือทางมูลนิธินะครับ จะมีเว็บไซต์นะครับ gonfoundation.or.th นะครับ gonfoundation.or.th นะครับ นี่คือแหล่งข้อมูลการทำงานนะครับ เรามีสระน้ำนะครับ ได้ขุด เพื่อรับรองน้ำไว้ใช้ให้พอเพียงในยามหน้าแล้งนะครับ น้ำขุดแรกๆจะขุ่นนะครับ หลังจากนั้น 1 ปีก็จะปรับโครงสร้างน้ำดีขึ้นนะครับ ดินก็เหมือนกัน แรกๆก็แข็งนะครับ เป็นเหมือนลูกรัง เป็นเหมือนดานนะครับ แข็ง หญ้าไม่ขึ้นนะครับ เราก็ปรับนะครับ เราค่อยๆปรับด้วย RD 2551 ตัวนี้แหละครับ สามารถ search ดูได้นะครับ ดร.กร สุขเกษม RD 2551 นะครับ ID Line R เล็ก D เล็ก 2551 RD 2551 นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็น เราได้ทำการแนะนำการปลูกไปนะครับ เป็นอาทิตย์ละนะครับ ต้นทุเรียนก็ขยับตัวนะครับ เริ่มแตกใบอ่อน เนี่ยหลังจากที่เราให้ระบบน้ำเข้าไปนะครับ เราไม่ต้องมาเดินหยอดอีกแล้วท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมครับ ทุเรียนเริ่มแตกยอดอ่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งทุเรียนที่ไม่แตกใบนะครับ พอเราให้ระบบน้ำ RD 251 นะครับ 1 ขวดต่อ 10 ไร่นะครับ ในระบบน้ำพบว่าทุเรียนเริ่มแตกใบอ่อนออกมานะครับเนี่ยนะครับ แตกใบอ่อนออกมานะครับ เราพยายามทำให้ท่านผู้ชมเห็นค่าเฉลี่ย เราจะเดินถ่ายไปเพื่อให้ท่านเห็นภาพรวมนะครับ จะได้ทราบถึงว่าวิธีการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ ใช้วิธีการใส่ RD 251 1 ฝาในนะครับต่อน้ำ1บัวรดราดหลังจากปลูกนะครับ หรือต่อไปเราใส่ในระบบการให้น้ำนะครับ เราใส่ 1 ขวดต่อ 10 ไร่ ทุก 15 วันนะครับ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายมากเท่าไหร่ อีกอย่างไม่เสียค่าแรงงานด้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละ โดยคร่าวๆนะครับ เราก็พยายามจะทำให้สมบูรณ์แบบนะครับ และลดต้นทุนนะปลอดภัยทำทุเรียนปลอดภัยนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพ เราต้องมีการซ่อมบ้าง หลายคนบอกทำไมโตช้าจัง เป็นดินเหนียวครับท่านผู้ชม เราทดลองสารของเรา rd2551 ดูแล เป็นดินใหม่ และใช้ก้า ลูกก้าเล็ก แค่ฟุตเดียวเองนะครับ เป็นลูกก้าที่ติดต่อยอดใหม่นะครับ เรามีการปลูกไม้กันลมนะครับ ปลูกสัก ปลูกมะค่า และปลูกฝรั่งนะครับ อันนี้เรากำลังตอน มีคนสนใจนะครับ มาสั่งกิ่งตอนนะครับ นี้เรารอให้รากออก ที่ท่านเห็นนี้เป็นไส้แดงนะครับ ผงเป่าสุยนะครับ และมีกิมจูสุยมี่นะครับ เรามีการขยายพันธุ์ เราเอากิ่งออกไปแล้วนะครับจะโล่งๆ เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มเอาไว้พุ่มเอาผลนะครับ เราใช้ระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ดูดนะครับ จากบ่อน้ำที่ขุดเตรียมไว้ หลังจากนั้นน้ำก็ขึ้นนะครับ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสู่ตัวอาคาร และเราก็ใช้ RD 2551 นะครับ ใส่นะครับ 1 ไร่นะครับ 1 ขวดต่อ 10 ไร่นะครับ โทษครับ 1 ขวดต่อ 10 ไร่ ทุก 15 วัน 1 ขวดต่อ 10 ไร่ทุก 15 วันนะครับ ที่ขวดก็จะมีรูปดร.กร สุขเกษมนะครับ และมีคำว่า RD 251 ซึ่งเป็นสารเพิ่มผลผลิตและคุณภาพพืชนะครับ RD 251 BP 2019 นะครับ เป็นงานวิจัยระดับปริญญาเอกนะครับ เป็นนวัตกรรมออร์แกนิกธรรมชาตินะครับ เป็นสารของเหลวสีเหลืองอำพันนะครับ ใช้น้อยนะครับ ทำให้พืชเขาเรียกว่ามีภูมิต้านทาน และทำให้ดินมีชีวิต เพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ เพิ่มปุ๋ยนะครับ เพิ่มปุ๋ยในดินนะครับ ช่วยให้รากแข็งแรง มีออกซิเจนหายใจได้เยอะ มีรากลึกแผ่เป็นจำนวนมาก มีใบที่สวยต้านทานโรคและแมลงนะครับ ช่วยให้เอาตัวรอดได้ดี ไม่เป็นซันเบิร์นนะครับ ช่วยให้ดอกสมบูรณ์ สมบูรณ์เพศนะครับ ก็จะเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้ก็สมบูรณ์มากนะครับ จะทำให้การผสมพันธุ์ดี เป็นไปตามธรรมชาติ และทำให้ผลผลิตมีคุณภาพส่งออกได้ แข่งขันในตลาดโลกได้นะครับ นี่แหละครับคุณสมบัติ RD 251 ที่เราทำเกษตรยุคใหม่ เขาเรียกยุคทอง เกษตรยุคแบบนี้สะดวกทันสมัยนะครับ ใช้ เทคนิคทางไบโอเทคโนโลยีนะครับ ไปกระตุ้นทำให้เกิดจุลินทรีย์ และสิ่งมีชีวิตในดินเป็นจำนวนมาก ทำให้พืชแข็งแรง ดูดซึมอาหารได้ดี ไม่ขาดธาตุอาหาร ได้รับธาตุอาหารอย่างครบถ้วนด้วยความสามารถศักยภาพของสรีรวิทยาของพืช โดยมี RD 2551 เป็นตัวช่วยนะครับ ผมดร. กร Sukkasem นะครับ ขอแนะนำให้ท่านได้ใช้ RD 251 นะครับ กันทุกท่านเลยนะครับ ติดต่อเข้ามา ID Line RD 2551 R เล็ก D เล็กนะครับ แล้วก็มีต่อตัวเลข 2551 คือ พ.ศ. ที่วิจัยนะครับ เริ่มวิจัย แต่มีการตีพิมพ์สำเร็จเมื่อปี 2562 และ 2553 นะครับ ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและอาชีพของท่านนะครับ โดยเฉพาะอาชีพหลังเกษียณ เกษตรกรรมเป็นสิ่งที่ทุกท่านเลือกนะครับ เราเลยนำเสนอรูปแบบการผลิตนะครับ เหล่านี้นะครับ ให้ท่านได้ลองพิจารณาคัดเลือกนะครับ